สวัสดีครับผมวันนี้เข้าป่าหาหัวปีนะครับหาหัวปี ตรงกล้วยก็หาหมดแล้วนะครับหาหัวปีกันนะครับ ไปย่างกินครับไปย่างย่างย่างกินนะครับผม รอดูกันนะครับ
啊，这他老是动手做，
นี่นะครับหัวปีนะครับหัวปีนี่นะครับ
把我发出来只能
เอาไปเผากินหรือว่าเอาไปย่างกินก็ได้นะครับอร่อยครับอร่อย
把裤子啊，把裤子门。
อาหารบนดอย รอชมกันนะครับว่าจะทำกินยังไงครับผม
阿妈，
นี่นะครับจะเป็นแบบนี้นะครับ
我靠！
บนดอยแถวบ้านผมเยอะเลยนะครับแบบนี้นะครับ อือเมนูทำเมนูหลากหลายได้นะครับเนี่ย
我把你嘞。
นี่นะครับ เมนูหัวปีนะครับอืตอนนี้พี่เขากำลังก่อไฟนะครับผม เนี่ยก่อไฟแล้วนะครับอยู่ป่านะครับวันนี้อยู่ป่าครับผม หากินตามธรรมชาตินะครับ
จ้าจ้าดีละ
นี่นะครับอันนี้ก็จะต้มแบบเมนูบ้างๆนะครับไม่ใช้หม้อนะครับใช้ไม้ไผ่นะครับผม รอดูนะครับ สุดยอดนะครับเนี่ย
ที่เรากับพวกเพี้ยเนาะ
งามาตีโลเชียวงาเวงาที่โบเวโยกาแฟใครจ้างงาใครที่โบทุกเว
นี่นะครับตอนนี้ ตั้งน้ำแล้วนะครับหม้อนะครับอันนี้เป็นหม้อนะครับ
งาโบเลยใครโบพวกเปียวของเรายกข้ามยกตีเว
เดี๋ยวรอดูนะครับว่าจะทำเมนูอะไรครับ นี่นะครับ นี่นะครับเดี๋ยวเราจะเอา อันนี้นะครับต้มนะครับ ต้มเป็นแกงนะครับผม รอดูนะครับเมนู นี่นะครับเราจะมาเผาไปนี้นะครับหัวปีครับหัวปี เผาไปนี้นะครับผม
出来买个从从你们这个出来回来，
我鸟是我把一把这个这个。
出来回来。
他个不我我数嘛，那那。
อันนี้ก็เป็นจานนะครับจานถ้วยนะครับอันนี้อยู่ป่านี่ไม่จำเป็นนะครับใช้ไม้ไผ่ทุกอย่างเลยนะครับ นี่นะครับอันนี้ก็เป็นเมนูต้มนะครับหัวปีนะครับเนี่ย
这个大来这个铁过来，
หัวปีนะครับผม รอดูนะครับเดี๋ยวออกมาหน้าตาจะเป็นยังไง
我看你来，我来马后那个不不打到这去，我把特别是做那个来听的呀，打我啊，
นี่นะครับเมนูบ้างๆครับอันนี้คือต้มนะครับ
他这老个
อืมแกงแกงครับแกง
我那
รอดูนะครับพี่เขาน้าเขาจะทำให้กินยังไงครับอือ
嗯，这个说这个啦。
นี่นะครับหัวปีนะครับแกนนะครับแกน
哎，我要说这个耶。
โอ้โห
你妈妈吃到，
ที่ที่เขา
我
ทำเมนูหลากหลายนะครับวันนี้
那家
嘛哈哈，有可有个当嘛。
没没错对嘛呀？你妈妈不来了，啊，这波是都是。
นี่นะครับบรรยากาศนะครับมาทำเมนูกินที่ป่านะครับโอ้โห
就还搞错了。
ธรรมชาติครับธรรมชาติ
做没呢？
ปั่นเสียนะครับจะกระจางพวกนี้ก็ล้อมกลางห้วยเลยนะครับ
你你嗯，
นี่นะครับเมนูหัวปี
นี่มาจ้ะนี่มันจ้ะนี่
อื
对吧？
去把个比如个。
มสุดยอดครับสุดยอดครับ
ไปเป็นไหนก็สุดละนี่
นี่นะครับเมนูต้มหัวปีครับ อาหารบ้านๆของชาวดอยครับผม นี่นะครับ อืออร่อยครับอร่อย ธรรมชาติ นั่งกินแบบธรรมชาตินะครับอือเสียจักรจันทร์ก็เยอะเลยนะครับ นี่ครับ กินข้าวกันอยู่ครับ มาเที่ยวป่าครับวันนี้มาเที่ยวป่า
嗯，你มาเลย
นี่นะครับ หัวปีที่เมื่อกี้ไปหามานะครับหัวปีเผานะครับหัวปีเผา นี่นะครับหัวปีเผานะครับเนี่ย
我做嘛了，体育带来我来他们来去也做没掉不。
我好家，他帮你去，阿不得了去呗，阿不得了。
那比较个时候，那不就小，
嗯嗯，好家好家。
把比波要回足嘛。
来个。